ปิ๊งป่องโอเคสวัสดีครับ คราวนี้เราไปส่งรถโม้ปูนก็ได้คนละหนึ่งเที่ยวแล้ว มีเวลาว่างมาทำคลิปวิดีโอต่อนะครับ เนื่องจากว่า เอ่อรถมอเตอร์ไซค์นะครับมีโอนะครับ สตาร์ทติดบ้างสตาร์ทไม่ติดบ้าง เนื่องจาก มอเตอร์หมุนบ้าง มอเตอร์ไดสตาร์ทหมุนบ้างไม่หมุนบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวงจร อุ้ยเครื่องบิน พอดีเราอยู่ใกล้สนามบินเล็กด้วยนะครับ เออเดี๋ยวเรามาดูรีเลย์สตาร์ท ของ วงจรสตาร์ท เครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์ yamaha mio เอ่อ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งสองห้า นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ test lamp ในการตรวจสอบวงจรไฟฟ้านะครับ test lamp ง่ายๆที่ ประดิษฐ์มาจากไฟเลี้ยว รถมอเตอร์ไซค์นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ สายคีบไปคีบด้านขั้วลบนะครับ แล้วเราก็จะใช้ ปลายทางของหลอด test lamp เราไปจิ้มหาว่าตรงไหนมันมีไฟฟ้ากระแสบวกมันจะสว่างขึ้นเหมือนเราจิ้มที่ ขั้วแบตเตอรี่อย่างนี้ครับ ถ้าสว่างขึ้นแบบนี้แสดงว่ามีไฟขั้วบวกนะครับ <coughs> มาดู รีเลย์ของ Mio นะครับ ก็จะมีสายไฟอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกเส้นนะครับ มีหกเส้น ประมาณนี้นะครับ รู้คร่าวๆนะครับ มีฟิวส์สองตัวกับสายไฟหกเส้นนะครับ ฟิวส์ด้านหน้า ฟิวส์ด้านขวามือครับ ด้านแฮนด์ คันเร่งนี่ก็เป็นฟิวส์ที่ เป็นฟิวส์ใช้งานนะครับ เราจะเห็นว่ามีขั้วนะครับ มีหางปลาเสียบอยู่ในช่องฝั่งขวามือ ส่วนฟิวส์ที่ด้านอยู่ฝั่งด้านซ้ายมือไม่มีหางปลาเสียบขึ้นมานะครับ แสดงว่าไม่ได้ใช้งานนะครับ ฝั่งนี้ก็เก็บไว้เป็นฟิวส์สำรองเอาไว้ใช้งานเผื่อว่าฟิวส์ฝั่งนี้ขาดเราจะได้ฝั่งฟิวส์ฝั่งนี้ไปใส่นะครับสำรองใช้งานเฉยๆนะครับ สำหรับฟิวส์ อ่าในความจริงแล้วใช้ใช้แค่ด้านเดียวนะครับ ใช้ด้านเดียว อีกด้านหนึ่ง วิศวกรเขาก็ใจดีมากนะครับ เขาก็ทำช่องใส่ฟิวส์สำรองมาให้นะครับสำหรับด้าน ด้านซ้ายมือนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ test lamp มาจิ้มดูว่ามีกระแสไฟขั้วบวกมาอยู่ตรงไหนบ้าง เดี๋ยวผมจะเปิดสวิตช์กุญแจก่อนนะครับ เปิดสวิตช์กุญแจแล้วนะครับ ไฟ engine ติดขึ้นมาแล้วนะครับ เปิดสวิตช์กุญแจแล้ว เราก็จะใช้ test lamp เช็คดูนะครับ test lamp เราจะเช็คก่อนที่เราจะใช้งาน test lamp เราต้องไปจิ้มที่ขั้วแบตเตอรี่ดูก่อนนะครับ จะได้รู้ว่า test lamp เราเสียหรือไม่เสีย เฮ้ยเครื่องบินมาอีกแล้ว โอ้โห สุดยอดเลยครับเครื่องบิน โอ้ย เราอยู่ติดสนามบินนะครับ <coughs> มาต่อกันเลยนะครับ หลังจากที่เราได้เปิดสวิตช์กุญแจไฟ engine ขึ้นแล้วเราจะมาดูว่าสายไฟ ทั้งหกเส้นเนี่ยมีเส้นไหนที่มีกระแสไฟฟ้าขั้วบวกเข้ามาอยู่ในวงจรบ้างครับเราจะไล่จิ้มดูเลย เริ่มต้นจากสีแดงจะต้องมีไฟขั้วบวกแน่นอนเห็นไหม ไฟสีแดงที่มีสีแดงสองเส้นนี่เป็นกระแสไฟฟ้าขั้วบวกจากแบตเตอรี่สิบสองโวลต์ขึ้นมารออยู่เส้นหนึ่งนะครับ ส่วนไฟสี สีฟ้าคาดขาวนี่ก็มีกระแสไฟขั้วบวกมารอเหมือนกันนะครับ ส่วนไฟสี เขียวคาดเหลืองนี่ ไม่มีกระแสไฟขั้วบวกนะครับ ต <coughs> ามวงจรไฟฟ้าก็จะต้องเป็นสายกราวที่รอขั้วลบมาเปิดวงจรนะครับถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ก็ ไม่มี ไม่มีขั้วบวกนะครับฝั่งตรงนี้ ไม่มีขั้วบวกเข้ามา มีขั้วบวกสองเส้นมารอนะครับ ส่วนในช่องฟิวส์ มาดูในช่องฟิวส์นะครับ มองเห็นหรือเปล่า นี่นะครับเดี๋ยวเราจะจิ้มดูก่อนว่ามีไฟขั้วบวกมารอในช่องช่องช่องฟิวส์หรือเปล่าครับ ตามหลักแล้วจะต้องมีไฟขั้วบวกมารอด้านใดด้านหนึ่งของช่องใส่ฟิวส์นะครับนี่นะครับ เห็นไหม ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะไม่มีกระแสไฟนะครับเพราะว่ารอให้ไฟกระโดดข้ามไปอ้าวทำไมมีล่ะ <laughs> อืม ผิดพลาดตรงไหนหรือเปล่าเนี่ย เอ๊ะถอดฟิวส์ออกแล้วทำไมมีไฟทั้งสองฝั่งล่ะเอ๊ะ ไม่น่าเป็นไปได้ ไม่มีไฟ อีกสองอันนี้ล่ะ มีไฟเหมือนกัน เส้นนี้ไม่มีไฟ เออ สำหรับตรงน็อตเบอร์แปดหรือน็อตเบอร์สิบสองตัวนี้ก็จะเป็นสายไฟเส้นใหญ่กว่าเพื่อนนะครับเพื่อที่จะวิ่งไปที่มอเตอร์สตาร์ทก็เลยต้องใช้สายไฟทองแดงอันใหญ่ๆแบบนี้นะครับเพราะว่าต้องใช้กระแสไฟฟ้าเยอะถ้าเราจี้ตรงแบบนี้มอเตอร์ก็จะหมุนนะครับ ถ้าเราจี้สอง สองอันนี้ติดกันมอเตอร์ก็จะหมุนทันทีนะครับ เห็นไหมครับ โดยที่เราไม่ต้องผ่านรีเลย์สตาร์ทนะครับเราต่อตรงนะครับ เดี๋ยวเรามาดู เอ่อรีเลย์สตาร์ทกันต่อนะครับ ตามหลักแล้วจะต้องมีไฟขั้วบวกด้านใดด้านหนึ่งของฟิวส์นี่นา อืม เอ่อ เส้นสีแดงนี้นะครับ เส้นสีแดง แดงคาดขาวนี้ก็จะมาจาก ผมได้ทำการ คือมันเสียครั้งนึงเลยแหละ ผมก็เลยตัดต่อมาจากสวิตช์สตาร์ทนะครับ ถ้าเราป้อนไฟขั้วบวกเข้ามาในเส้นสีแดงนี้ ซึ่งยังไม่มีกระแสไฟฟ้านะครับ มอเตอร์สตาร์ทก็จะหมุนทันทีนะครับ ดูนะครับ ผมจะจิ้มเข้ากับขั้วบวกตรงแบตเตอรี่นี้ให้ดูเลยนะครับ ว่ามอเตอร์เอ่อได ไดชาร์จจะหมุนหรือเปล่า แล้วก็รีเลย์จะทำงานหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราจะลองทำการ จิ้ม สายไฟสีแดงคาดขาวในเข้าที่ขั้วบวกของแบตเตอรี่แล้วก็ดูนะครับ ว่ามอเอ่อรีเลย์จะทำงานหรือเปล่านะครับ จิ้มเข้าไปเลย อ๋อทำงานนะครับ แสดงว่าถ้าเราป้อนไฟขั้วบวกเข้ามาในเส้นนี้แล้วรีเลย์ก็จะทำงานครับ อ้าวมีงาน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลบหลบหลบ